ไหนใครนักหนาที่บังอาจมาว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่ามาเกาะผู้หญิงดัง มาเกาะผู้หญิงกิน เพิ่งจะมาดังเพิ่งจะมามีชื่อเสียง แล้วก็ไม่ได้มีเงินทองมาเลย ตั้งแต่อยู่ที่ต่างประเทศ มาอยู่ที่นี่ก็มาตัวเปล่าเล่าเปลือย มาก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรเลย ทุกวันเนี่ยที่ได้มา ก็เพราะว่าผู้หญิงทั้งนั้นเลย และอีกหนึ่งหลักฐานค่ะ จะมาตอกฝาโลงพวกติ่งปากดีทั้งหลายเลยค่ะ ในเมื่อพูดอยู่จนปากจะฉีกแล้วว่าผู้ชายคนนี้ เขาเป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีผู้ติดตามเยอะมาก และย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนน่ะ ทุกคนเข้าใจไหมว่ากว่าที่จะแบบมีคนติดตาม มีคนเข้าไปชื่นชอบคอนเทนต์ต่างๆ มันไม่ได้ง่าย ๆเลยนะ สมัยปัจจุบันเนี่ยคือคนคลุกคลีอยู่กับโลกโซเชียลเยอะอะดังนั้นคอนเทนต์บางครั้งคอนเทนต์ขยะคอนเทนต์ไม่ได้สร้างสรรค์เลย หรือคนเหล่านั้นเป็นไอดอลในทางที่ผิดๆเราเห็นไหมตอนเนี้ยไปแย่งผัวแย่งเมียเขากลายเป็นคนดังเฉยเลย แต่สมัยตอนที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาทำยูทูบเบอร์ทำคอนเทนต์ตอนนั้นอ่ะ มันยังมีคนที่แบบว่าปังกับดังในเรื่องของ ยูทูบเบอร์ไม่ได้เยอะมากเลยนะ ถ้าอย่างดาราที่ดังๆ เราก็จะ น้องเบสใช่ไหมน้องเบสก็จะดังในหมู่ลูกของดาราที่แบบเป็นมีคอนเทนต์ดังๆ และผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็หนึ่งในนั้น ย้อนไปตอนนั้นอ่ะ เอ้าลืมบอกไปว่าในรายการอะไร นี่คือรายการ I Can See Your Voice นะคะ ย้อนกลับไปปี 62 เลยค่ะ ซึ่งในตอนนั้นนะคะ มีศิลปินรับเชิญก็คือคุณเอกราชสุวรรณภูมิ และผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็มาเป็นแขกรับเชิญเสียงเพราะกับเสียงเพี้ยนถูกไหม ให้ แขกรับเชิญเนี่ยเลือกออกมาว่าใครเป็นผู้เสียงเพราะและคุณเอกราชนะคะ แล้วก็ ผู้ร่วมรายการหลายๆ คนเลยบรรดาครูๆหลายๆ คนนะเขาก็นะคะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละเสียงเพราะกันหลายๆ คนลงความคิดเห็นว่าจะต้องเสียงเพราะแน่นอนจะต้องมีความหลากหลาย เพราะว่า detail ที่รู้ก็คือเป็นยูทูบเบอร์ถูกไหมหลายๆ คนที่ในวงการดาราเขาก็จะมีเพื่อนฝูงเป็น ยูทูบเบอร์เยอะแยะเป็นทั้งยูทูบเบอร์เป็นทั้งดารานักร้องเพราะงั้นเขาจะเห็นถึงความสามารถของคนที่เป็นยูทูบเบอร์และ จากการแต่งตัวกล้าเล่นกล้าโชว์กล้าแสดงออกเนี่ยแล้วก็ฟังจากเสียงอย่างคุณเอกราชบอกฟังจากเสียงแล้วเนี่ยเป็นเสียงเล็กๆแต่ฟังแล้วอ่ะน่าจะเป็นคนที่ร้องเพราะและสุดท้ายค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลย เพลงกระเป๋าแบนแฟนทิ้งร้องเพราะมาก อยากจะเอามาเปิดให้ทุกคนฟังอะแต่เพลงลิขสิทธิ์พยายามดัดแปลงแล้วแต่ว่าไม่ผ่านยังไงก็ คนที่ยังไม่เคยไปฟังก็ไป search หากันเอาเองนะคะ ในรายการ I Can See Your Voice ในเวอร์ชั่นของคุณเอกราชสุวรรณภูมิ พวกคุณไปย้อนฟังผู้ชายคนนี้ในตอนนั้นอายุเพียงแค่ 19 ปีค่ะ และที่อยากจะตอกฝาโลงพวกบรรดาติ่งปากดีทั้งหลายที่บอกว่าผู้ชายคนนี้มาตัวเปล่าเล่าเปลือย ไม่ได้มีทั้งชื่อเสียง ไม่ได้มีทั้งเงินทอง อยากจะทุบหัวจริงๆเลย อยากจะบอกว่านะคะ ในตอนนั้นมีผู้ติดตามเยอะมาก อันนี้ไม่ได้นั่งมโนค่ะ พิธีกรเขาถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นกันนี่แหละ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ พวกคณะกรรมการพวกร่วมรายการยังมีแซวว่าศิลปินเนี่ยนะคะ คุณเอกราชเนี่ยไม่มีป้ายไฟแต่แขก ผู้ร่วมรายการแขกรับเชิญเนี่ยดันมีป้ายไฟผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC มาให้กำลังใจพร้อมป้ายไฟหลายป้ายเลย ดังนั้นหลายๆคนเลยอยากรู้อยากเห็นว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร และมี ชื่อเสียงยังไงมีผู้ติดตามมากขนาดไหนทำไมไปร่วมรายการถึงมีแฟนคลับไปชูป้ายไฟ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แนะนำตัวเองว่านะคะชื่อเนเนเนนะคะอายุ 19 ปี มีทำเฟซบุ๊กนะคะ ตอนนั้นคือเกือบ 700,000 ทุกคนย้อนกลับไปเมื่อปี 62 ผู้ชายคนนี้ยังเป็นเด็กหนุ่มที่เลยวัยเยาวชนมาไม่กี่ปีเลยมาเพียงแค่3 ปีถูกไหม ใช่ไม่สิ19 2 ปี18 19 มาเนี่ยเลยเป็นเยาวชนมาแค่ 2 ปี แต่เขามีผู้ติดตามถึงเกือบ 700,000 ใน Facebook และก็ใน YouTube ซึ่งในตอนนั้นในตอนอายุ 19 ตอนนั้นน่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่งจะทำ YouTube ไม่นานแต่มีผู้ติดตามถึง 200,000 ว้าว เนี่ยติ่งอยากจะบอกว่าถ้าไม่ปิดหูปิดตาผู้คุณก็จะรู้เลยว่าผู้ชายคนนี้ คือเขาดังจริงก็บอกอยู่แต่ไหนแต่ไรว่าคือฟ้ายังไม่รู้จักผู้หญิงเลยแต่ฟ้ารู้จักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตั้งแต่เขาอยู่ที่ต่างประเทศก็ทำคอนเทนต์เขาในเฟซใน YouTube อ่ะเราจะรู้จักเขาอยู่แล้ว และคิดดูนะว่ามีผู้ติดตามในเฟซนะ 700,000 กว่าคนและใน YouTube อีก 200,000 กว่าคนนะพวกคุณเขามีรายได้มาแล้วนะจ๊ะไม่ใช่ไก่กาอาราเล่นะจ๊ะติ่ง ดังนั้นนะ คือเขาทำคอนเทนต์แล้วมีคนเข้าไปดูเขาเป็นหมื่นๆแสนๆนะ นั่นน่ะคือเขาเกิดรายได้นะ เขาไม่ได้ทำแบบ เล่นๆลงใน memory อย่างเดียวค่ะ มันเกิดรายได้ เห็นไหมคะ เพราะงั้นคุณจะเชียร์ก็เชียร์ให้มันอยู่บนฐานของความเป็นจริงหาข้อมูลด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะทำให้คนที่ติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ยิ่งติดตามมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์อย่างพวกเราที่ รู้จักเขาตั้งแต่เขาทำเป็นยูทูบเบอร์อ่ะ คุณจะโดนตอกฝาโลงไง เห็นไหมติ่งทำไมมีบรรดา FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถึงมาตอกฝาโลงพวกคุณอยู่ทุกวี่ทุกวัน ก็เพราะว่าสิ่งที่พวกคุณเอามาแขวะเอามาแซะเอามาโจมตีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ มันเป็นเรื่องที่ไร้สาระ แล้วก็เป็นเรื่องที่พวกคุณเอาความเครียดแค้น เอาความเกลียดชังอ่ะไปแซะไปกันแนะกันแหนเขา พวกคุณบอกว่า เขาน่ะมาเกาะผู้หญิง ไม่ว่าจะเรื่องชื่อเสียง เรื่องเงินทองไม่ได้มีเงินมาเลย มาเกาะให้ผู้หญิงเลี้ยงเลย ชื่อเสียงก็ไม่ได้มีเลย เอาแบบนี้ดีกว่าไหม เอาแบบว่ามาเจอกันครึ่งทางไหมติ่งคือ เอาแบบว่าตอนนั้นในวันที่ รักกันดีอยู่อ่ะน้ำต้มผักก็ยังหวานน่ะ มันเป็นการช่วยส่งช่วยเสริมกันดีกว่า ก็คือต่างคนต่างช่วยกันดีกว่ามาบอกมาเกาะมานู่นนี่นั่นกันในอดีต เอาเป็นว่าตอนนั้นน่ะยังดีต่อกันก็คือจับมือเดินไปด้วยกันฟันฝ่าอุปสรรคกันช่วย เชิดชูกันช่วยเกื้อและก็หนุนกัน แต่ทีเนี้ยถ้าติ่งจะมาวัดความดังหรือความรุ่งเรืองหรือความเก่งเพราะว่าวัดที่ปัจจุบันดีกว่าไหมคะติ่ง อดีตอ่ะมันอยู่ในช่วงอะไรที่ดูแล้วมันหวานเวอร์ไงแต่ณปัจจุบันน่ะคือต่างคนต่างอยู่ไปแล้ว ถ้าติ่งอยากที่จะแบบโอ้มาเกทับมาวัดความดังกัน เพราะว่ามาวัดกันตอนนี้ดีกว่าค่ะ ว่า ใครดังใครปัง ถ้าเกิดพวกคุณอยากจะวัดนะ แต่สำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาไม่เสียเวลามานั่งวัด กระแสความดังกับพวกคุณน่ะ เพราะว่าเขาทุกเวลาทุกนาทีของเขาเป็นเงินเป็นทองเป็นธุรกิจ แต่ในเมื่อผู้คุณจะมาวัดความดังก็มาไฟกับ FC กันก็แล้วกัน เอาที่ปัจจุบันดีกว่าค่ะติ่ง เอาที่ปัจจุบันลองดูกระแสค่ะ กระแสของคนที่คุณรักกับกระแสของคนที่เรารัก กระแสของใครแบบว่ามัน แรงเวอร์มากกว่ากัน ดูจากเวลาไปทำการแสดงที่ไหน เห็นไหมว่าคนเยอะเวอร์ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรก็ปังก็ดังก็ทะลุทะลวงไปหมดเลย และธุรกิจของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยเพราะอะไร เพราะว่าในหัวเขาอ่ะเขาสามารถที่จะคิดนู่นคิดนี่ทำเป็นธุรกิจเขาไม่กลัวการขายก็ดีค่ะ เขาเป็นคนที่ มีไอเดียความคิดบรรเจิดอยู่ในหัวเยอะแยะมากมาย ดังนั้นเขาถึงได้มีแต่เดินหน้าเดินหน้าไง แล้วคนที่พวกคุณชอบล่ะคะติ่งในเมื่อชอบมาทวงบุญคุณกันจังเลย ลองดูซิว่ากระแสตอนเนี้ยมันเป็นกระแสขึ้นหรือกระแสลง เอาเป็นว่าพวกคุณวัดกันเอาเองแล้วกัน ส่วนพวกเรานะคะ วัดด้วยสายตาไม่ต้องไปเอาตาชั่งเราก็เห็น แต่พวกคุณจะเห็นหรือเปล่าล่ะคะติ่งว่ามันขึ้นหรือว่าลง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะๆด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ ไปดูย้อนหลังได้เลยที่ I Can See Your Voice นะคะ ใน ช่วงของคุณ เอกราชสุวรรณภูมิเมื่อปี 62 นะคะ ย้อนไปดูกันได้เลย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า